สวัสดีค่ะ พี่กันเกราจากสำนักพิมพ์อิ่มรักนะคะ วันนี้อยากจะแชร์เรื่องที่มีน้องๆหลายคนถามมาว่า คืออยากจะเขียนงานนิยาย เขียนนิยายเป็นอาชีพเลย ลาออกจากงานประจำดีไหม มันก็มีหลายปัจจัยนะคะ ที่จะตัดสินใจเรื่องนี้ โดยส่วนตัวของพี่กันเกราเนี่ยก็คือ ไม่ค่อยอยากจะแนะนำสำหรับน้องๆท่านไหนที่ เงินเก็บไม่เยอะ ฐานะทางบ้าน คือการเงินยังไม่มีอิสระทางการเงินมากเท่าไหร่ เพราะว่าการที่เราจะเขียนงานได้เนี่ย คืออารมณ์เราต้องเย็น มีอารมณ์สุนทรีถึงจะผลิตงานเขียนได้สำหรับพี่กันเกรานะคะ แต่สำหรับนักเขียนท่านอื่นเนี่ยพี่ไม่ทราบ ถ้าเราคือไม่ต้องมีเรื่องกวนใจ เช่นเรื่องการเงิน มา มันก็จะทำให้เราเนี่ยเขียนงานได้ออกมาดี แต่ถ้าเรายังมีเรื่องต้องกังวลโดยเฉพาะเรื่องเงินเรื่องปากท้องเนี่ย และมีหลายๆคนในครอบครัวรอใช้จ่ายกับเราอยู่เนี่ย มันจะทำให้เราเกิดแรงกดดัน แล้วก็เขียนงานไม่ค่อยออก เพราะฉะนั้นเนี่ย พี่อยากจะแนะนำสำหรับน้องที่ ยังไม่มีอิสระทางการเงินมากสักเท่าไหร่ ก็ให้ทนทำงานประจำไปก่อนนะคะ เราก็หาเวลาว่างเขียนนิยายควบคู่ไปด้วย เราอาจจะสร้างวินัยให้ตัวเอง วันหนึ่งอาจจะเขียนนิยายสัก 3 ชั่วโมง หลังเราเลิกงานนะคะ แต่ไม่ต้องดึกมากนะคะ อย่าหักโหม เพราะว่าความเหนื่อยก็ทำให้เราผลิตงานออกมาได้ไม่ดีเหมือนกัน เพราะงั้นเนี่ยเราแบ่งเวลาให้เป็นวันหนึ่งขอแค่ 2-3 ชั่วโมง ก็พอแล้วสำหรับการทำงานประจำควบคู่กับการเขียนนะคะ ก็ลงไปตามเว็บต่างๆ ซึ่งน้องรู้อยู่แล้วว่าจะต้องเป็นเว็บไหน ในขณะที่เรายังเขียนไม่จบนะคะ ก็ลงให้คนอ่านดูในเว็บต่างๆ เพื่อดูทางหนีทีไล่ว่ามันเป็นยังไง มีผลตอบรับเป็นยังไง พอเราเขียนจบปุ๊บ เราก็ลองลงขายในอีบุ๊ก หรือถ้าใครมีผลตอบรับทางเว็บดี เว็บต่างๆนะคะ มีคนอ่าน มียอดวิวสูง เราก็ขายเป็นรายตอนก็ได้ ควบคู่กับการทำงานไปนะคะ ขอย้ำ ถ้าใครไม่มีอิสรภาพทางการเงินมากเท่าไหร่นะคะ ให้ลองทำแบบนี้ดู อย่าเพิ่งลาออกจากงาน ยิ่งสมัยนี้ด้วยแล้ว งานหายากมาก เพราะงั้นยึดงานประจำไว้ก่อนค่ะ งานเขียน มันก็ รายได้ดี นะคะ แต่ก็อย่างที่บอกว่าการที่เราจะผลิตงานที่ดีๆออกมาเนี่ย ใจเราต้องสบาย เราต้องมีอิสรภาพ ในด้านความคิด ไม่มีอะไรมากดดัน เราก็จะผลิตงานออกมาดี อันนี้สำหรับ เทคนิคของพี่กันเกรานะคะ แต่สำหรับนักเขียนท่านอื่น ท่าน อาจจะไม่ความกดดัน ต่างๆ อาจจะไม่มีผลเกี่ยวกับอารมณ์ของท่าน อันนั้นก็เป็นคุณสมบัติ ส่วนบุคคลที่ท่านสามารถจัดการด้านอารมณ์ได้ แต่สำหรับพี่กันเกราแล้วก็ ถ้าเกิด เช้าไหนตื่นมากำลังจะทำงานแล้วมีอะไรมากวนอารมณ์เนี่ย คือบอกได้เลยว่าเช้านั้นเขียนงานไม่ได้ต้องไปทำอย่างอื่นแทนค่ะ เนาะก็เอามาฝากแบ่งปันไว้เท่านี้ก่อน น้องท่านไหน ทางบ้านมีตังรวยหรือว่าตัวเองมีเงินเก็บเยอะแล้ว ก็มาเขียนได้สบายๆเลยค่ะเป็น full time ได้แต่ท่านไหนที่ยังการเงินงอนแงนคอนแคนหรือว่า ยังไม่สะดวกที่จะ อยู่แบบ รายได้น้อยติดต่อกันหลายๆเดือนก็ให้ทำงานประจำควบคู่กับงานเขียนไปนะคะโอเคฝากไว้แค่นี้ขอบคุณนะคะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่องของพี่กันเกราด้วยไว้เจอกันใหม่สวัสดีค่ะ